สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะ สัปดาห์นี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับเปามารินนะฮะ ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่าในสัปดาห์นี้นะครับมี trick นะครับในการ control เจ้า DAC-AMP Bluetooth Qudelix ห้า เค นะครับมาแนะนำให้ทุกท่านนะครับได้ลองใช้งานกันดูนะครับ ซึ่งหลายๆท่านนะครับน่าจะรู้จักเจ้า Qudelix ห้า เค ตัวนี้เป็นอย่างดีนะครับ นี่เลยฮะตอนนี้ก็อยู่ในมือผมแล้วนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยคือเป็นตัว DAC-AMP นะครับที่มีความแบบสารพัดประโยชน์มากนะครับ ไม่ว่าจะใช้งานผ่าน ยู เอส บี นะครับ Bluetooth ก็ได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมเคยรีวิวแล้วก็เคยพูดถึงไปหลายรอบมากๆนะครับ เพราะว่าสเปคของเจ้าตัวนี้เนี่ยไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับ ใช้งานได้มากมายหลายอย่างนะครับ ใครที่สนใจเจ้า Qudelix ห้า เค นะครับสำหรับการใช้งานแบบในชีวิตประจำวันนะฮะลองดูรีวิวย้อนหลังผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นให้แล้วกันตรงนี้ แหมมีไหมไม่มีใช่ไหม <laughs> ไปคลิกดูย้อนหลังเอานะครับ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่า มีการอัปเดตนะครับในเรื่องของ เฟิร์มแวร์นะครับฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับ อัปเดตมาให้แก้ไขนู่นนี่นั่นให้ตลอดปรับปรุงพัฒนามาโดยตลอดนะครับ ตั้งแต่ที่วางจำหน่ายมาเรื่อยๆเนี่ยนะฮะ ซึ่งหนึ่งในอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่มีผู้ใช้งานนะครับเขาเข้าไปคอมเมนต์นะฮะในเว็บบอร์ดของทาง Qudelix เขานะครับว่าอยากให้ตัว Qudelix เนี่ยนะครับสามารถ control กับคอมพิวเตอร์ได้อย่างสะดวกนะครับเพราะว่า บางท่านเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่ได้ใช้งานผ่านตัวสมาร์ทโฟนอย่างเดียวเนาะหรือเวลาที่เราต้องการปรับแต่งตั้งค่าอะไรต่างๆนะครับใน setting ของ Qudelix เนี่ยนะฮะเราก็ต้องใช้สมาร์ทโฟนนะครับเข้ามามีส่วนร่วมในการใช้งานผ่านแอปพลิเคชันเขานั่นเองนะฮะซึ่งสำหรับบางท่านเองเนี่ยนะครับเวลาเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์เนี่ยอาจจะไม่ค่อยสะดวกที่จะต้องใช้สมาร์ทโฟนด้วยนะครับเพราะบางทีอาจจะต้องเอาไปเปิดแอปใช้ทำอย่างอื่นนู่นนี่นั่นนะครับทาง Qudelix นะครับเขาก็เลยปล่อยเฟิร์มแวร์ใหม่มาให้นะครับซึ่งเราสามารถที่จะ control นะครับในส่วนของตัว setting ต่างๆเนี่ยนะฮะผ่านตัว คอมพิวเตอร์เราได้ทันทีนะครับซึ่งง่ายมากๆนะครับมีแค่ไม่กี่ขั้นตอนเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวจะทำยังไงบ้างนั้นเดี๋ยวผมพาไปชมกันครับเริ่มต้นนะครับแน่นอนว่าเราก็ต้องเข้าไปที่คอมพิวเตอร์ของเราก่อนนะฮะนี่เดี๋ยวให้ขึ้นมาที่หน้าจอตอนนี้เลยนะฮะ มานะครับผมเริ่มต้นนะเราเข้าไปที่เว็บไซต์ Qudelix ก่อนนะครับนี่เลยพิมพ์ตามนี้เลยนะ qudelix ดอท คอม นะครับผมซึ่งพอเข้ามาแล้วนะฮะ พอเรามาถึงตรงนี้นะครับก็เข้าไปที่ เมนูสามขีดนะครับจากนั้นนะครับไปที่ชื่อเขาเลยนะครับ ห้า เค นะครับผม ต่อมานี่เลยนะครับ พี ซี Chrome App นั่นเองนะครับกดคลิกเข้าไปได้เลยนะฮะ หลังจากนั้นนะครับก็เลื่อนลงมาเลยนะฮะคลิกไปที่ลิงก์นี้นะฮะป๊าบเข้าให้เขาก็จะเด้งมาที่หน้า เว็บของ Chrome Store นะครับผมเราก็ทำการคลิก install ตรงนี้นะแต่เนี่ยผมคือ กด install ไปแล้วเดี๋ยวผมลบทิ้งให้ก่อนก็ได้จะได้เห็นแบบนี้อ่านี่มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ add to Chrome นะฮะกดเลยปากกด add extension นี่อย่างเงี้ย เพียงเท่านี้นะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาแล้วว่า Qudelix เนี่ยได้ทำการ add เข้าไปใน extension ของ Chrome เรียบร้อยนะฮะ จากนั้นนะครับให้เรามาตรงนี้นะฮะ รูปที่เป็นจิ๊กซอว์นะครับผมกดคลิกเข้าไป แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะ จะเจอกับคำว่า Qudelix นะฮะ เสร็จปุ๊บเรา pin เอาไว้เลย ปักหมุดไว้นะครับ มันจะเด้งโผล่ขึ้นมาตรงนี้เลยนะ ทีนี้นะครับ เวลาที่เราใช้งานนะครับผ่านตัวคอมพิวเตอร์เรานะอ่ะเดี๋ยวผมเชื่อมต่อเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์ก่อนละกันนะฮะ ซึ่งใช้ตัวสาย ยู เอส บี ที่เขาแถมมาให้ก็ได้นะครับ หรือใครที่มีอันไหนอยู่ก็เอามาเชื่อมต่อได้นะครับ อย่างของผมตอนนี้เนี่ย คือผมใช้ตัวสายที่เขาแถมมากับตัว DAC-AMP เอ่อ Audelic นะฮะ อ่า เสียบเข้าเครื่องไปครับผม ทีนี้เอาหูฟังมาเสียบรอไว้เลยดีกว่าเฮ้ไม่ต้องได้ไม่ต้องได้มา ผมก็ยืมตัวหูฟังนะครับ ของ HiFiMan Deva Pro นั่นเองนะฮะ เอามาทำการทดสอบในครั้งนี้นะฮะ นี่ เรียบร้อยนะครับ เชื่อมต่อเข้าไป หลังจากนั้นนะครับผม เวลาที่เราต้องการจะฟังเพลงอะไรก็แล้วแต่นะ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างสักหน่อยแล้วกันอ่ะเอา Spotify แล้วกันนะฮะ ง่ายๆ อ่ะผมเข้า Spotify มาแล้วนะครับ ลองกดสักหนึ่งเพลงนะฮะ ทีนี้เราก็เช็คก่อนว่าเสียงออกที่ Qudelix หรือยังอ่าโอเคนะฮะอ่ะเพลงก็เล่นแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเวลาที่ปกติถ้าเราต้องการที่จะใช้งานในการแบบ control อะไรต่างๆนะครับ หรือปรับตั้งค่าตัว Qudelix เนี่ยเราต้องใช้ตัวแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนนะ ซึ่งเราต้องเชื่อมต่อบลูทูธเข้าไปที่ตัว Qudelix ด้วยนะฮะ ถึงจะใช้งานได้นะ แต่ถ้าเราใช้งานกับคอมพิวเตอร์นะครับ ให้เราคลิกตรงนี้เลยนะฮะ ไอตัว Qudelix ตัว extension ที่เราโหลดมานั่นแหละ นี่นะฮะ พอเราคลิกเข้ามาปุ๊บนะครับ เราจะเจอกับหน้าตาแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวให้ดูเต็มจออ่าพอเราเข้ามานะฮะ คลิกคำว่า connect device นะครับผม คลิกไปหนึ่งที แล้วก็เจอชื่อเขาตรงนี้นะ Qudelix ห้า เค นะครับ เราติ๊กเลือกแล้วก็กด connect เท่านี้นะครับ ก็จะขึ้นเป็น connected แล้วนะครับ เรียกได้ว่าง่ายมากนะครับ แล้วคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะครับว่าหน้าตาตัว setting ของเขาเนี่ยนะครับ คือเหมือนกับในตัวแอปพลิเคชันในมือถือเลยนะฮะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถปรับตั้งค่าต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะฮะในเรื่องของดูเอ่อเราจะรีเซ็ตอะไรก็แล้วแต่นะครับ เปิด pairing นะครับ ดูแบตเตอรี่นะฮะ หรือว่าจะดูในส่วนของตัว power นะครับ เลือกนู่นนี่นั่นปรับได้หมดนะครับ เหมือนกันเลย แล้วก็ ปรับปุ่มตั้งค่าปุ่มอะไรก็ได้นะ เออเนี่ยเท่าที่สังเกตดูก็คือเหมือนกันหมดเลยนะฮะ มาดูที่ Input เนี่ยก็ขึ้นตรงนะครับว่าเป็น ยู เอส บี Audio นะครับ ยู เอส บี ดี เอ ซี Lossless นะฮะ เป็น Sample Rate สี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบสี่ บิต ซึ่งอันนี้มันเป็นการ up sampling มาจากตัว Windows นั่นเองนะฮะ ถ้าเล่นผ่านโปรแกรมอื่นๆเนี่ยนะฮะ อย่างเช่น Roon หรืออะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะขึ้นตรงนะ สิบหก บิต ก็เป็น สิบหก บิต นะครับ ไม่มีการ up sampling มาให้นะฮะ Codec ต่างๆนะ ติ๊กเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ ต้องการปรับตั้งค่าอะไรก็แล้วแต่ฮะดีลง delay จะเปิดให้มัน มี delay ต่ำ delay สูงอะไรก็แล้วแต่นะครับ ปรับให้เหมาะสมได้นะฮะ นอกจากนี้นะครับในส่วนของ ยู เอส บี นะครับ ก็แน่นอนว่าถ้าในส่วนของการตั้งค่า ยู เอส บี นะ แนะนำให้เลือกอันนี้นะครับ สี่สิบสี่จุดหนึ่ง สี่สิบแปด แปดสิบแปดจุดสอง เก้าสิบหก นะครับ ให้ ตัว Qudelix เนี่ยนะครับ มันถอดรหัสคุณภาพเสียงออกมาเนี่ยให้ตรงตามกับเพลงที่เราเล่นนะฮะ อยากจะปรับไมค์นะครับ นี่เลือกไมค์เลือกไมค์จากหูฟังนะครับ หรือใช้ไมค์กับ Qudelix ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็สามารถปรับ gain ไมค์ได้นะครับ นี่ Priority ก็สามารถเลือกได้ว่าให้เน้นไปที่ ดี เอ ซี Bluetooth หรืออะไรก็ว่าไปนะครับ ปรับระดับเสียงก็ยังปรับได้นะครับ ผ่านตรงนี้ได้เลยนะฮะ หรือว่าจะเป็น เข้ามาดูพวก DAC Amp นะฮะ อยากจะปรับให้มันเป็น Standard ก็ได้นะครับ เพื่อประหยัดแบตหน่อยแต่ไม่ต้องห่วงเราเสียบกับตัวคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะฮะ นอกจากนี้นะครับก็เลือก gain ได้นะครับ normal ได้ high ได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Digital Filter นะครับ ก็สามารถเลือกปรับใช้งานกันได้ตามความสะดวกเลยนะฮะ ซึ่ง มันก็ทำงานแบบ real time ด้วยเช่นกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูแล้วกันนะ อ่ะ อย่างผมปรับตัว volume แล้วกันนะ เพลงจะจบพอดี เดี๋ยวเปลี่ยนเพลงก่อน อ่า playlist นี้ของดีนะครับผมบอกเลย Slow Rock ระดับยุค สองพัน ว้าว อ่ะ เดี๋ยวผมลองปรับ volume นะ เห็นไหม อยากจะเบาก็ได้นะครับ คือมันก็ real time อ่า เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ เราไม่ต้องคอยยกมือถือขึ้นมากดละ ไม่ต้องเปิดหน้าจอมือถือค้างไว้เผื่อจะปรับเปลี่ยนการตั้งค่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะฮะ เรียกได้ว่าง่ายมากนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราทำงานอยู่ใช่ไหมแบบตึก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 ไป swipe กลับมานะครับ ก็สามารถเข้ามาที่ตัวหน้าเว็บแอปที่เป็นตัว control ของเขาได้เลยนะครับ อันนี้ถือว่าสะดวกมากๆนะครับ ซึ่งใครที่ใช้งานร่วมกับตัว พวกหูฟังของ Qudelix เองนะครับ อย่างตัว คิว เอ็กซ์ Over เนี่ยนะครับ เราก็สามารถเข้ามา setting ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่ง มันจะมีให้เลือกอยู่ในนี้นะครับ ตรง DAC Amp นะครับ แล้วก็ คิว เอ็กซ์ Over นะฮะ เนี่ยเราก็สามารถเข้ามาปรับตั้งค่าได้นะครับ จะเลือกเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรนะเป็น preset นะครับของแต่ละค่ายก็ได้นะครับ ที่เขามีใส่เข้ามาให้เป็น preset นะก็เลือกจากตรงนี้ได้ทันทีนะครับ เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดที่ใช้งานตัว Qudelix ห้า เค อยู่แล้วแล้วก็นะครับ แล้วก็การใช้งานกับคอมพิวเตอร์ด้วยเนี่ยจะยิ่งง่ายกว่าเดิมนะครับ เพราะไม่ต้องยกมือถือขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับ กลายเป็นว่าเราปรับ setting ทุกอย่างผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ของคุณได้เลยนะครับ อันนี้ถือว่ามีประโยชน์มากๆนะครับ แล้วก็ทางแบรนด์ Qudelix เองเนี่ยนะครับเขาก็ มีการอัปเดตนะครับฟีเจอร์นู่นนี่นั่นใหม่ๆให้เรื่อยๆนะครับคอยติดตามดูให้ดีนะครับ หรือว่าถ้าผู้ชมที่ใช้งานอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะสังเกตเห็นได้นะครับ เวลาเข้าตัวแอปพลิเคชันไปเนี่ยเขาก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมานะครับ เวลามีเฟิร์มแวร์ใหม่เนาะเขาก็จะแจ้งเตือนตลอดเวลานะครับ โอเคครับผมสัปดาห์นี้ก็มาแนะนำ trick เล็กๆ น้อยๆนะครับสำหรับใครที่ใช้งาน Qudelix ห้า เค อยู่หรือคนที่กำลังสนใจหา DAC Amp สารพัดประโยชน์อยู่นะครับ ก็ฝาก Qudelix ห้า เค ตัวนี้เอาไว้ด้วยนะครับ แน่นอนว่าตัวนี้เนี่ยมีให้ผู้ชมนะครับได้ทดลองฟังนะครับที่ร้านมั่นคงแกดเจิตนะครับไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนก็แล้วแต่นะครับ หรืออยากจะสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ก็ได้เช่นเดิมนะครับ ทางเว็บไซต์มั่นคงแกดเจิตนะครับ Shopee มั่นคงแกดเจิตนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะฮะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ